ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาหาท่านผู้ชมนะครับ เก็บมะรุมนะครับเก็บมะรุม เขาสั่งเข้ามานะครับปกติเขาก็สั่งเข้ามาหลายวันแล้วนะครับ 4-5 วันแล้วนะครับ ผมไม่มีเวลาเก็บให้เขานะครับ เนื่องจากงานเยอะ ทั้งตัดผักทั้งเก็บผักมั่งนะครับผักก็กำลังออกนะครับ กวางตุ้งผักล้วย ผักกาดจีฮ่องเต้นะครับก็กำลังออก ก็จำเป็นต้องตัดไอ้นี่พอเลี้ยงได้ก็เลี้ยงไปก่อนนะครับ ก็เขาได้สั่งเข้ามา ก็วันนี้ก็ 30-40 โลนะครับเขาสั่งเข้ามา ซึ่ง ก็จะหาท่านผู้ชมมาเก็บนะครับก็ เล่นตอนกลางวันเลยนะครับตอนนี้ก็เพิ่ง 14 นาฬิกาบ่าย 2 โมงนะครับ นี่ผมก็สอยลงมาแล้วนะครับยังไม่ได้เก็บนะครับก็สอยเอานะครับ เวลาไปลานเนี้ยเราจะได้ฝักเล็กเขานะครับ เราก็จะได้เก็บต่อฝักเล็กเขานะครับ ไม่ต้องพูดถึงเลยตอนนี้นะครับปอกไข่นะครับ ไม่ทันนะครับ แค่สอยให้เขานี่ก็ไม่ทันละนะครับนี่ก็จะหาท่านผู้ชมมา ได้ชมนะครับ มะรุมนะครับก็เหมือนที่ผมพูดไปแล้วนะครับ เป็น พืชที่ปลูกง่ายนะครับแทบไม่ได้ดูแลเลยนะครับปีนี้ก็ ทำเงินก็ได้หลายตังค์นะครับก็ได้หลายตังค์นะครับนี่ ผมมาให้ท่านผู้ชมที่ยังไม่ได้สอยนะครับ ดอกเขาก็ยังมีอยู่นะครับฝักเล็กก็ เยอะเลยนะครับ นะครับฝักเขาเล็กอยู่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวอีกหน่อยเดี๋ยวเขาก็โตนะครับอีกสัก อาทิตย์นึงนี่ก็ เก็บได้แล้วนะครับ นะครับ ก็หาเลือกสอยแต่ฝักใหญ่ๆนะครับ แก่ไปก็มีแล้วนะครับธรรมดามันก็ ปกติก็ 4-5 วันหรืออาทิตย์นึงสอยทีนึงนะครับนี่ก็เล่นไป เอา12 วัน กับวันนี้เลยนะครับซึ่งไม่ว่างนะครับนี่ก็จะ หาท่านผู้ชมมาชมนะครับมะรุมนะครับ เป็นพืชผักที่ปลูกง่ายก็เหมือนที่ผมได้พูดไปแล้วนะครับก็น่าเป็นพืชอย่างนึงที่สนใจนะครับ ซึ่งไม่ได้ดูแลเขาเลยนะครับ ครับก็ดูแลถ้าดูแลก็ดูแลตอนปลูกตอนแรกนั้นแค่นั้นนะครับนี่ก็ปล่อยเขาทิ้งเลยนะครับ เนี่ยนะครับผมมาขึ้นมาให้ดูเลยนะครับนี่ผมหายบนต้นเลยนะครับนี่ นะครับผมหายบนต้นเลยนะครับให้ดูกันใกล้ๆชัดๆอีกทีนึงนะครับ ดก นะครับ นะครับ ครับไม่ใช่วิดีโอเก่านะครับวิดีโอเก่าผมลบไปแล้วนะครับนี่สดๆร้อนๆเลยนะวันนี้เลยนะครับณวันที่ 10 มกราคม 2567 นะครับไอ้ ที่ลงไปก่อนนั้นปีใหม่แล้วนะครับวันที่ 28 29 ธันวาปี 66 นะครับ นี่ปี 67 แล้วนะครับนี่ก็มาให้ท่านผู้ชมนะครับ ผมก็เห็นว่ามันทำรายได้ดีนะครับก็เลยว่า เอามาให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับก็ อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ นำไปปลูกนะครับก็เหมือนที่ผมพูดแล้วนะครับมันเหมาะสำหรับที่โคกหนองนานะครับผมว่า มันเหมาะมากเลยนะครับนี่ ก็เผื่อท่านผู้ชมอาจจะเห็นด้วยนะครับก็ นำไปสู่การนำไปปลูกนะครับ ครับเนี่ยนี่ผมก็เก็บแล้วนะครับก็เหลือฝักเล็กเขานะครับก็เหลือฝักโตมั่งนะครับ ก็เอาไว้นะครับที่ล่างๆเนี่ยอยู่ติดอยู่กับดินเนี่ยนะครับนี่ผมก็ยืนอยู่กับดินเลยนะครับนี่ เอาไว้เผื่อใครอยากจะแกงนะครับ ก็ให้เขาได้เอาไปแกงนะครับได้ทั้งบุญได้ทั้งเงินนะครับ ปลูก มะรุมนะครับ ต้นเดียวเนี้ยนะครับนี่ก็จะมาให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับนี่ก็ยังมีดอกอยู่นะครับ นี่นะครับ ซึ่งอยู่ติดกับถนนเนี้ยนะครับนี่ก็คนผ่านไปผ่านมาเมื่อกี้ก็โอ้โหหูกันหลายคน นะครับ นี่ก็อยากจะมาให้ท่านผู้ชมได้ ชมกันนะครับปลูกมะรุมนะครับ ก็ผมก็ปลูกไว้ 2-3 ต้นนะด้วงกินโค่นไป2 ต้นละนะครับนี่ผมก็จะมาให้ดูนะครับนี่ ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมจะเห็นหรือเปล่านะครับมัน สะท้อนกับแสงแดดหรือเปล่านะครับนี่นะครับ นี่ผมก็เก็บมาแล้วนะครับอยู่บนรถยูนี่นะครับนี่ สวยๆเลยนะครับ นี่ก็ขั้นต่ำนี่ก็ไม่ต่ำ40-50 โลนะครับนี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนี่ไม่ได้สร้างคอนเทนต์นะครับเรื่องจริงเลยนะครับนี่ผมให้ดูเลยนะครับนี่ จังว่าตะวันส่องมาพอดีนะครับไม่ทราบว่าท่านผู้ชมจะเห็นหรือเปล่านะครับนี่ หรือว่าถ้าเห็นก็อาจจะ สะท้อนเป็นสีอื่นหรือเปล่านะครับนี่ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะครับก็เลยว่า ให้ท่านผู้ชมได้ ชมกันนะครับ เนี่ยครับก็ทำเป็นมัดอย่างเงี้ยนะครับก็มัดละ5 โลนะครับ มัดละ5 โลวันนี้ก็ได้ไป13 มัดนะครับ13 มัดมัดละ5 โลก็65 โลนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็จะมาหาให้ท่านผู้ชม ได้รู้นะครับ ก็คือมะรุม นะครับ ที่ สอยไปนะครับ ที่สองครั้งนี้ก็ได้ตังก็ หลายตังละก็บอกลบคูณหารเองนะครับโลละ10 บาทนะครับ สอยไว้ให้เขาอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเขาก็มารับเองนะครับเขามารับถึงบ้านเลยนะครับ ไม่ได้ไปส่งเขานะครับเขามารับถึงบ้านเลยเขาสั่งมาเราก็สอยไว้ให้เขาอย่างนี้นะครับ